น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไปนะครับ ตามด้วยปลาดุกลงไปเลยนะครับ แกงปลาดุก แกงแบบลาวๆใส่ผักนะครับวันนี้ ช่วงนี้ก็ใส่ใบมะกรูดลูกโดดลงไปนะครับ เพิ่มความหอม นี่ปรุงเครื่องตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ นี่ที่เด็ดจะอยู่น้ำปลาร้า นี่ ตามด้วยผงนัวนี่ผู้ใหญ่ชูแล้วแต่ชอบนะครับใส่แล้วแต่ คนจะใส่นะครับ ไม่ว่ากัน ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะครับ เพื่อความหอม อืมใส่ผักลงไปผักชีลาว ต้นหอมโอ้โหวันนี้ผักเป็นสวนเลยนะเพื่อนนะ ผักเป็นคันรถเลย ผักอิตรูว่าไป โอ้โห จะกินหมดไหมนะผักบ้าหลังเลย <laughs> มองไม่เห็นปลานะครับเพราะว่ากินผักมีประโยชน์นะเพื่อนๆนะโอ้โห โอ้เดือดได้ที่แล้วนะเพื่อนนะโอ้โหผักเต็มกระทะเลยวันนี้จะกินผักหรือกินปลาดุกก็ไม่รู้นะเพื่อนนะ นี่เดือดได้ที่แล้วเพื่อนนะ โอ้นี่ เติมอีกหน่อยน้ำปลาเพื่อความเค็ม <laughs> สูตรผมนะครับวันนี้แกงอ่อมปลาดุกใส่ผักเป็นกระทะเลยนะเพื่อนนะโอ้โห เดือดดานมากเลยชิมได้ได้ที่ไหม อือหือ สุดยอดเยี่ยมทีเดียวเลย แกงอ่อมปลาดุกใส่ผักหลายๆเยอะๆนะครับสูตรบ้านขันยพงผม อือหือ ทีเดียวเลยสุดยอดแกงอ่อมปลาดุกใส่ผักหลายๆอุ้ยน่ากินไหมเพื่อนนะ มากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนนะ กับข้าววันนี้ต้องเป็นกับข้าวครับกับแกล้มไม่ได้นะครับวันนี้อืม โอ้ผักเต็มเลยนะเพื่อนนะนี่นะ มากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนนะ แกงอ่อมปลาดุกใส่ผักผักยกสวนเลยนะวันนี้โอ้โหเต็มกระทะเลย นี่ปลาดุกเป็นไงชิ้นใหญ่ๆดึงๆเลยนะเพื่อนนะ มากินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนนะนี่ น่ากินไหมเพื่อนนะ ชิมอีกที เป็นไงเดือดคักๆเลยนะเพื่อนนะ อือหือ ทีเดียวเลยสุดยอดแกงอ่อมปลาดุกใส่ผักแจ๋ว